โอเค Tech Toys อาทิตย์นี้ก็จะเป็นธีม Smart Room ที่ทำให้ห้องคุณสะดวกและสบายนะครับ Search for Gold Link Music Video. ก่อนที่ผมจะเข้าไปเรื่อง main product นะ ผมอยากมาพูดเกี่ยวกับเรื่องหลอดไฟตัวเนี้ย product เนี้ยก็จะเป็น product หนึ่งที่ผมใช้บ่อยที่สุดในห้องเลยนะ ถ้าทุกคนได้ดู TikTok หรือ YouTube อ่ะ ก็จะสังเกตว่าห้องพวกเขาอ่ะจะมีแสง แอล อี ดี ที่แบบเจ๋งมาก แอล อี ดี strip หลอดไฟเต็มไปหมดเลยแต่ตัวเนี้ยผมอยากมาแนะนำตัวมีไลท์นะครับ คือตัวเนี้ยมันจะมี หมื่นหกพัน สีนะครับ นี่ชงแวบโอ้ผมจะใช้ตัวรีโมทเนี้ยเพื่อ control สีของเขา Color Wheel ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่เปลี่ยนสีของหลอดไฟเรา ตัวนี้ก็จะเป็น saturation นี่ก็คือความสว่าง นี่ มีแค่ดวงหนึ่งก็จะเปลี่ยนให้ห้องคุณมีแบบว่า มี mood and tone มี vibe ที่เจ๋งเนอะเออ แต่ที่จริงแล้วถ้าทุกคนไม่อยากใช้รีโมทเนี่ย คุณก็สามารถซื้อตัว Wi-Fi box ได้นะครับ Wi-Fi box เนี่ยจะ enable ให้ทุกคน control ตัวเนี้ยผ่านโทรศัพท์ได้เลย แต่ผมคิดว่าแค่นี้ก็พอนะ แต่ว่าถ้าทุกคนเบื่อแบบว่าใช้มาหลาย ๆ ปีเหมือนผมอะเรามีแสงเนี่ยเริ่มเบื่อแล้ว ทุกคนก็ปรับโหมดได้เป็น white mode ก็เป็นจะเป็นหลอดไฟธรรมดา หรือถ้าไม่อยากได้หลอดไฟ แอล อี ดี เนี่ย ก็เปลี่ยนเป็นสี warm ได้นะครับอืมสสว่างมากไม่ไหว แต่ว่าถ้าทุกคนรู้สึกว่า เออ ลองมีงานปาร์ตี้เพื่อนมามาในห้องหรือปาร์ตี้แบบเนี้ยเอ้ยที่จริงนะ มาไม่ได้นะ social distancing เราก็ปรับโหมดนี้ได้นะครับ เป็นโหมด fade นี่ก็จะมีความสบายสบายโนมเซ็งหรือถ้าอยากตืดๆก็ disco light ได้นะครับ ที่จริงแล้วมันมีโหมดเต็มไปหมดเลย ที่จริงแล้วน่ะผมจะมีประมาณ หก ดวงในห้องผมนะ ดวงที่อยู่ข้างๆโต๊ะผมมันก็จะเป็นสีชมพู แล้วที่อยู่ตรงเตียงผมจะเป็นสีฟ้า มันจะมีแบบว่าความ fade น่ารักเท่ดีนะครับ แล้วรีโมทเนี้ยมันจะมีปุ่มนี่มาหมดเลยนะฮะเต็มหมดเลยนะ คือปุ่มพวกเนี้ยจะเป็นปุ่ม grouping สมมติว่าผมกรุ๊ปตัวเนี้ยเป็นเลข สอง เป็นตรงคอมผมนะฮะ ผมก็ปิดเปิดตรงนี้ได้ นี่ แล้วอีกประมาณ ห้า ดวงเนี่ย ผมจะกรุ๊ปเข้าไปใน preset อันแรก โอเค ก็คือที่จริงแล้วอ่ะ product เนี่ยมันก็มีฟังก์ชันประมาณนี้นะครับ straightforward มาก แล้วหลอดไฟตัวเนี้ยใช้ได้ประมาณถึง ห้า ปีหรือ ห้าหมื่น กว่าชั่วโมงนะครับ บางคนก็อาจจะคิดว่าเออ มันเป็นไฟ แอล อี ดี ที่เปลี่ยนสีได้อะค่าไฟก็จะอาจจะขึ้นนะ แต่ที่จริงไม่นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็น low base watt นะครับ คือผม recommend ตัวนี้เพราะว่าราคาเนี้ยไม่ได้สูงเท่ากับพวกแบรนด์อื่นนะฮะ คือแบรนด์อื่นที่อยู่ในห้างคือจะเป็นหลักหมื่นหรืออะไรแบบเนี้ยแต่ตัวเนี้ยแม้ว่ามันเป็นตัว high แล้วนะ ราคาประมาณพันกว่าบาท แต่ว่ามันก็มีรุ่นแบบ ห้าร้อยห้าสิบ บาท หรือ หกร้อยห้าสิบ บาท คือราคาเนี้ยก็ถูกนะครับ แล้วการ install นี่ง่ายมากเลย ก็ install เหมือนหลอดไฟธรรมดานะครับ หมุนเอง ชุบชุบชุบ แค่นี้ไม่ต้องมาต่อ Wi-Fi อะไรแบบนี้เลยง่ายมาก ชิ้นต่อไปที่จะทำให้ห้องคุณเป็นห้อง smart นะครับ ก็จะเป็นตัว Broadlink อาร์ เอ็ม Mini ทรี Black Bean นะครับ ง่ายๆ คือมันจะเป็น hub สำหรับทุกอย่างที่เป็น อินฟราเรด อ่ะ อินฟราเรดคือพวกรีโมทแอร์รีโมททีวีหรืออะไรแบบนี้ครับ เอาง่ายๆอ่ะคือตัวเนี้ยเราจะสั่งแอร์ของเราผ่านโทรศัพท์เราได้ คือไม่ต้องเป็นแอร์ smart นะ แอร์อะไรก็ได้ที่มีอินฟราเรดอ่ะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ คือก่อนแรกอ่ะไอตัว hub เนี่ยจะทำให้อินฟราเรดเนี่ย connect เข้าไปโทรศัพท์เรา คือตัวเนี้ยผมก็ได้ set up มาแล้ว คือถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยจะเป็นแอป Justin นะฮะ Broadlink จึ๊ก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 กดเข้าไป แล้วตัวเนี้ยคืออย่างที่ผมบอกอะมันต่อได้ทีวีกับได้แอร์หลายๆตัวนะครับ แต่ตัวเนี้ยผมต่อแค่ตัวเดียวก็คือตัวนี้ นี่ คือบางคนก็อาจจะติดแอร์เหมือนผมนะครับ เพิ่งมาถึงบ้านน่ะต้องนั่งรอแอร์จนกว่าจะเย็นนะคือมันไม่อยากรอเนอะเนี่ยครับ แค่นี้ก็ทำให้ห้องคุณ smart แล้วนะ ลงทุนประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทเนี่ย ก็ไม่ต้องมานั่ง set up system smart air แบบเนี้ย ห้าร้อย บาท and you're ready to go โอเค คราวนี้ main product ของเรานะครับ คือตัวนี้ นี่นะครับ ไม่ใช่ทีวี แต่เป็น smart ที วี adapter Smart ที วี adapter ตัวนี้ก็เรียกว่า Mi ที วี Stick นะครับ คือผมก็เข้าใจนะว่าเออ Smart Adapter หรือ Smart ที วี Adapter อะไม่ได้แปลกใหม่ it's not new แต่ว่าผมอยาก recommend ตัวนี้เพราะว่าเขาอะมีรีโมทมาด้วย คือบางคนก็อาจจะไม่มีสมาร์ทโฟน หรือไม่อยากใช้สมาร์ทโฟนมา control เพราะว่าตัวอื่นอะเราต้องมานั่งดาวน์โหลดแอปในโทรศัพท์เพื่อมา control ทีวีของเรา แต่ตัวเนี้ยมี ที วี Stick เนี่ยเขามีรีโมทมาให้เลย ถ้าทุกคนสังเกตนะครับ วันเนี้ยผมจะเอา Product ที่มัน sweet and simple มากเลย มันใช้ง่ายมากเลยนะครับ คือเราเอาตัว stick เนี่ยเสียบเข้าไปใน เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็เสียบ อ่า ยู เอส บี ตรงนี้เข้าไปในปลั๊กใช้ได้เลยครับ อ่าเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ step แรกก็คือเราเอาตัว micro ยู เอส บี เสียบเข้าไปในสล็อตตรงนี้นะครับชวบเสียบที่ สอง เราเอาตัว Smart Stick เนี่ยเข้าไปใน เอช ดี เอ็ม ไอ slot ของตัวทีวี กดเปิด นี่ครับ แค่นี้ก็เป็น Smart ที วี แล้ว นี่ ตัวนี้ก็จะใช้ โอ เอส ของ Android นะครับ เราดู Netflix Prime Video Spotify YouTube หรือเราโหลดแอปเพิ่มมาได้ผ่าน Google Play Store ได้เลย นี่ รีโมทเนี่ยผมว่าสวยดีนะ มันออกแนวมินิมอล แล้วเนี่ย ถ้าทุกคนสังเกตตัวเนี้ยไอคอนเนี่ย จะเป็นไอคอน Google Assistant คือจะเป็นเหมือน Siri ของ Google แล้วกัน เราจะ voice control ตัวทีวีผ่านรีโมทนี้ได้เลย Search for Goldlink Music Video นี่ครับ แค่นี้พันกว่าบาทก็ทำให้ทีวีของคุณเป็นสมาร์ททีวีแล้ว แสงในห้อง แอร์ในห้อง แล้วทีวีในห้องเนี่ย simple yet sweet นะครับ แค่นี้ก็ทำให้ห้องคุณ smart แล้ว ก็อย่าลืมติดตาม Tech Toys นะครับ เพราะว่าอาทิตย์หน้าจะเป็นอาทิตย์ของ Valentine's Day นะครับ มีอะไรมารีวิวหรือมา user experience ก็ติดตามดูแล้วกันนะครับ